ตัวนี้ก็คือเป็นตัว Almera Sportech X นะฮะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นิสสันชอเอราวัณนะครับ วันนี้พบกันอีกครั้งครับกับแจ็คนิสสันนะครับผม วันนี้ก็จะพาชมแล้วก็จะพารีวิวรอบคันของเจ้าตัวนิสสัน Almera นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Almera Sport X Sportech X นะครับผมเป็นตัวใหม่ล่าสุด เป็นตัวแต่งพิเศษนะครับ เพิ่งมาจากโรงงาน แล้วเดี๋ยวแจ็คจะพาชมนะครับว่ามีออปชันมีจุดไหนที่แตกต่างจากตัวเดิมนะครับ จากตัว Sportech รุ่นที่แล้วนะฮะเดี๋ยวแจ็คจะพาชม แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะชม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาล่ะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัว Almera Sportech X นะฮะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับผมชุดแต่งแรกนะฮะ ด้านหน้าก็มีอยู่แล้วนะครับผมแต่ตัวที่พิเศษขึ้นมาก็จะเป็นตัวลายล้อแม็กลายใหม่นะครับ ขอบ สิบหก นิ้วลายใหม่นะครับผมนี่สวยงาม นะฮะ แล้วตัวนี้ความพิเศษก็คือเป็นตัวหลังคาดำด้วยนะครับสปอร์ตสวย และก็จะมีตัวสติกเกอร์ตัว Sportech X นี่ ด้านหลังก็จะมีนะครับ นี่ลายล้อแม็กขอบ สิบหก ด้านหลังของเจ้าตัวนิสสัน Sportech X นะครับ จะมี ตัวนี้ครับโลโก้มาให้ด้วยจากโรงงานนะฮะ สวยงาม เป็นรุ่นพิเศษนะฮะ ตัวนี้เพิ่งมาเลย ส่วนภายในนะครับ พิเศษมากเราไปชมกัน ก็ยังคงตัวเดิมนะครับ เพราะตัวนี้มันมาจากรุ่น วี แอล Sportech นะครับ กลายเป็น วี แอล Sportech X นะฮะ กระจกตัดไร้ขอบนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาครบเหมือนเดิมนะครับ ภายในถูกตกแต่งด้วยหนังสีดำ แล้วเบาะเหมือนเดิมเป็นแบบโคเล่โมเดเล่นะครับ สะท้อนความร้อนและความพิเศษของเบาะคือนี่ เราปักคำว่า Sportech X ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์ต่างๆ ที่บ่งบอกเป็นเอกลักษณ์ของตัว Sportech X นะฮะ แล้วที่สำคัญตัวนี้ได้ไฟ Aberrant มาด้วยนะครับ เปลี่ยนสีได้นะฮะ นี่ ก็คือจะมีไฟที่ขอบกระจก แล้วก็ไฟด้านเท้าสองเท้านะครับ มาจากโรงงาน เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้าตัว Nissan วี แอล Sportech X นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวแต่งพิเศษจากโรงงานนะครับผม ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับผม แต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือหลังคาดำเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม สีขาวมุกหลังคาดำกับเจ้าตัว Sportech X นะฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับผม ถ้าทางคุณลูกค้าชอบใจนะครับ อยากจะมาสัมผัสหรือมาดูตัวจริงก็เชิญที่นิสสันชอเอราวัณทุกสาขานะครับผม หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก ห้า ห้า หก เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก ห้า ห้า หก เก้า สี่ แจ็คนิสสันนะครับ ยังไงก็ขอเรียนเชิญมาที่นิสสันชอเอราวัณนะครับ และมาชมตัวนี้ตัวแต่งพิเศษ หรือจะเป็นรุ่นย่อยนะครับ อี แอล นะฮะ อยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน แล้วก็รุ่น V อยู่ที่ หกแแสนสองหมื่นห้าพัน และรุ่น วี แอล อยู่ที่ราคา หกแสนห้าหมื่นห้าพัน แล้วก็เป็นตัวแต่ง Sportech นะครับอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน และพิเศษตัวนี้ วี แอล Sportech X นะฮะ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน ถ้าทางคุณลูกค้าอยากจะได้ ตัวขุมพลัง หนึ่งพัน เทอร์โบนะฮะเชิญได้นะครับมีรถทดลองขับ ให้กับทางคุณลูกค้าที่สนใจนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีมากครับ